ป๊าด
บ่าวเคน
งามขนาดเลยพี่น้อง
งามงาม
ของดี ของดี
งัดอะไรได้บัดนี้
เอามาเบิ่งโลด มันน่ะกรอบเนาะ มันแบบขึ้นมาได้เลย โอ้ หัวใหญ่ขนาดเลย มันฝ่ามือเลย เห็นน่ะ มันแซง แต่แซ่บเนาะ
หัวใหญ่ขนาดเนาะ
นี่สิ
ได้
หัวรุ่นนี้แหละ
30 หัวเนาะ
หัวงามอีหลี
นี่ <laughs> เป็นพวงอยู่
เป็นพวง สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้า เช้านี้พากันออกมาขุดหัวมันแซง
ถึงฤดูแล้ว หน้าแล้งเลย
เด็ก หัวบักใหญ่ นี่ สาวติ๊กขุดก่อนนะฮั่น
ดิ
นี่ น้อยเปิดไล่มานี่ หัวใหญ่นี่ หัวนี่
ถ่ายใบมันแซงพี่น้องเบิ่งหน่อยเด้อ
ไหน
นี่ดิ น้อยๆ เรียวๆ ยาวๆ ดิ เยอะแยะ มีแต่ได้ อ๋อ ในมือบ่าวเคนนะ
นี่ นี่ฮะ
เออ
นี่ดิ
ในระใบมันแซง เขาขุดกันเริ่มขุดยามนี้แหละจ้ะ ฝนเบิดแล้วขุด
เต็มเลยเด้นี่
แม่น พุ้น พุ้นก็แม่น
ใบเลย เป็นแบบนี้
คล้ายเครือต้นหมาแต่บ่แม่นเด้อจ้ะ
แม่น
มันคนละ
มันบ่มีกลิ่น เหี้ยต้นหมาโดนบ่ได้ โดนแล้วกลิ่นออกปุ๊บเลยแหละ
นี่ดิ เพิ่นก็สิลงมาแบบนี้ นี่ดิ นี่เครือเพิ่น
นิดหน่อยเพิ่นแล้ว นี่ ข้าวแล้วน้ำเพิ่นมาขุดในแต่ละปีฮะ อันพ้นดิน
สาวติ๊กขุดไว้แล้วนี่
นี่เอามาหมุนเนาะ
หัวลึกหัวตื้นแล้วแต่
ไปนำติ่งนำเครือเพิ่นนี่แหละ เฮาขุดไล่ไปเรื่อยๆ นี่ มันแซง แต่แซ่บเนาะ
หัวใหญ่ขนาดเนาะ
นี่สิ
ได้
หัวรุ่นนี้แหละ
30 หัวเนาะ
ในตลาดเพิ่นก็รุ่นนี้แหละเนาะ
แม่น
ขาย
ไปขุดไปแบบนี้ นี่เด้ แม่นหมดเลยนี่ ติดๆ กันเลย ขุดเป็นหนาไปเลยจ้ะบัดนี้
ขุด ขุด ขุดไล่ไปแบบนี้ เดี๋ยวเคนช่วยเปิด
อ้าย
จักหน่อยนะ เจอแล้ว
ซับพร้อม บ่ได้ว่าจะเจอ
ต้องค่อยๆ ดีๆ เด้ เพราะว่ามันน่าจะไปเรื่อยๆ เลยค่ะ เนาะ หัวใหญ่แน่
ใหญ่เลย
ดี
นี่ นี่ มีลงไปอีก นี่ลงไปอีก
อ๋อโธ่ นี่ดิ นี่หัวที่สวยเลยอะ
ติดตามนี่ไปอีก นี่ นี่ ติ่ง ติ่งมัน นี่
เป็นเส้นเป็นสายเป็นพวงไปเลยนี่ดิ
นี่ดิ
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 อยู่เป็นกระจุกเลย
เออ เอาโดดนี่ใหญ่จ้ะ ต้องขุดลึกกว่านี้บอกเห็น
จักแล้ว
นั่นน่ะ นี่ดิ
มันแม่นนะ
หึ
แม่น
แม่นเนาะ
แม่นเบิดเครือเพิ่น
นี่เนาะ
นั่นน่ะ เจอติ่งใดก่อน ก็เจอไปเรื่อยๆ หั่นแหละเนาะ
นี่แบบนี้ ต้องตามลงไปอีกนะ
มันแซง ถนนเหลืองดีขนาด
ไม่ได้อยู่ลึกเลยเนาะ นี่ นี่บ่าวเคน นี่มันเป็นติ่งไปแบบนี้ นี่ดิ ดิ ดิ
เออ ดิ
นี่ดิ เดี๋ยวเขาตามติ่งขึ้นไปอีก
นี่
โอ้
มันก็แตกออกซ้ายออกขวาไปฮะ
นั่น มันยัง
ฮากไม้บ่
ฮากไม้ เห็นขาวๆ แวบๆ ไปตกใจ
<laughs> กลัวถืก
ย่าน นี่
ไปทางใด
เนี่ย เขาก้อนหินที เอ้า ขุดเจอก็ค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก
โอเค ขุดข้างบนนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เจออีกแล้วจ้า นี่ดิ ของสาวติ๊กอะ เจอเหรอ เจอไหม
เจอกอมันแต่ยังไม่เจอหัว
ตามไปเรื่อยๆ ว่าง่ายก็บ่ง่าย ยากก็บ่ยากเด้ เจอบางเทื่อก็
เจอแบบบ่ได้ตั้งใจ
เจอแบบบ่ได้ตั้งใจ
ครับ ไปขุดมันแซงบ่ซับแน่
<coughs>
พี่น้องจ้า
เซียนเพิ่นอีหลีหั้นนะ นั่นดิ แต่แซ่บเนาะ พอดีคำ พอดีคำเลยนะ หาหัวใหญ่ๆ อยู่นี่
เอาหอย
หอย หอยก็เริ่มเข้าแล้วเด้ หลายหน่วยแล้วเด้
ว้าย บ่าวเคนซับอีกแล้ว มันอยู่ตื้นโพด นี่ดิ
ต่อจากหอยเลยเนาะ
ต่อจากหอยเลยนี่ นี่ดิ เห็นปะ
ออกมา ไม่ต้องลงไปลึกดอก ขุดไว้ เสียดาย
อันนั้นไปในโตพี่น้องเอ้ย เห็นดิ เอาคือเก่า
เจอแต่หัวน้อยๆ ครับ บ่ถืก
ที่น่ะซับเอา ซับเอา ซับเอาแม่นเบิดเหรอคะ
นี่ของสาวติ๊ก ขาวดีขนาดนี้ เป็นล้างน้ำย่ำคือสิแซ่บเนาะ
หวาน
กรอบเด้
คัน ต้องทุบก่อน
<laughs> ช่วยกันขุดอีกก่อน เจออีกแล้ว โอ้ย มุมนี้
บ่นี่
เป็นตาหลาย บ่าวเคนเห็นเครือมันลงมาหลาย
นี่หนึ่งแล้ว
ข้างบนอีกหนึ่ง
สอง ค่อยๆ ค่อย
ๆ หัวใหญ่ได้นั่นเนาะ
แม่นหัวใหญ่
<laughs> ถากดินให้มันลงมานำ อ๋อ หัวใหญ่ขนาด เห็นทะลุออกมาฝั่งนี้เลย เห็นเครือเพิ่นแม่นหมด เดี๋ยวเขาค่อยหา อ๋อ หัวดิ เจอแบบนี้ นี่ สะใจ
นี่มันดีนี่แล้ว
นี่ ติ่งไล่ลงไปเรื่อยๆ เลยแหละ
โอ้ย
หาลงไป
ว่ามันสองบ่ซ้อนกันอยู่นี่ สอง
สองบ่
เดี๋ยว เปิดดูคักก่อน
ป๊าด
บ่าวเคน
งามขนาดเลยพี่น้อง
งามงาม
ของดี ของดี
งัดอะไรได้บ่นี่
เอามาเบิ่งโลด มันน่ะกรอบเนาะ มันแบบขึ้นมาได้เลย โอ้ หัวใหญ่ขนาดเลย มันฝ่ามือเลยเห็นน่ะ หัวดิ
หนึ่งหรือสอง มันคือเป็น
เป็นตาใหญ่แท้ อันนั้นก็ได้ อันเดียวแหละ มันโดนเครือรัด อันใหญ่อยู่
โอ้ย
มันกรอบตัว นี่ดิ นี่เครือมันไปเรื่อยๆ เลย
เนี่ยลงไปที่ตรงนี้ แต่บ่ตามดอก
ตามหาไปข้างในพุ้น ติ่งขึ้นไปแบบนั้นเอา สาวติ๊ก สวยแท้นะ สีเหลืองเลย ขุมทรัพย์ใต้ดิน มันแซง <laughs> มันมีมันหยังมั่ง มันแซง อ้อน มันข้างเฮือนเฮาที่เป็นหนามเด้
มันอ้อนหรือมันเพิ่ม
มันเพิ่ม มันอ้อน จังหน่อยก็ได้ขุดคือกันนะฮะเนาะ
แม่น
อ๋อ เริ่มเจอแต่หัวใหญ่ๆ เลยเด้ นี่ดิ ในตลาดเขาขายรุ่นนี้แหละ
ส่วนมากก็รุ่นนี้ละ
รุ่นนี้แหละ รุ่นน้อยยันเอาไว้แกงกินเอง ทำขนม
นี่ก็แม่นด้วยนี่
แม่น ทำขนมไปแกง แกงมัสมั่นมึงด้วยนะ มันจะแซ่บ
โอ้ย ขอโทษ
เจอแล้วเหรอ หน่วยน้อย
หน่วยน้อย มันมาในกิ่งมัน
หน่วยน้อย เนี่ย เดี๋ยวจะเจอตัวใหญ่
น้อยก็เอา เหมือนกัน
เอา ทำข้าวต้มขนม
คำนึง
แซ่บ
มันมักอยู่นำรากไม้แบบนี้
หาคิดมันสิอยู่ลึก มันบ่ได้ลึกอะ บางเทื่อนะ ซับแต่ว่า ไปตามหาติ่งจริงๆ ลงลึกๆ ครับ บ่เจอ
เจอ เจอตื้นๆ
นี่ก็เป็นหน้าแบบเห็นเครือข้างในนี่ก็แม่น
เจอแบบบ่ได้คาดคิดน่ะ บ่ได้ตั้งใจน่ะ ซับเลย บางทีก็ได้
ช่วยกันขุดก่อน โอเค จะขุดมุมนี้
เจอคือกัน
แปะ แปะ ลุ้น นี่เรียบร้อย เด้
ดี ตะกร้าเขาดิ
ข้างหลัง
ไกลแท้
ลากบ่ยอมตามมา
หัวใหญ่ๆ มันอยู่ไสกันเนาะ
เป็นภูเก่าขึ้น หัวก้อยเก่าขึ้น
นี่เจอแล้ว นี่
นี่เด้ นี่เด้
บ่าวเคนคือบ่เอากล้องหน้า กล้องหลังมันอยากเบลอ เออ พี่น้องเป็นอยู่บ่ บางเทื่อมันบ่โฟกัสแหม พุ้นนะ เห็นแต่สาวติ๊กเมื่อกี้นี่ ต้องเอากล้องหน้า กล้องหลังบ่ได้เด้
สลับ สลับ ติ๊กเจอเยอะพุ่น ข้างใน โอ้ย สองหัวติด
สองหัวติด
สองหัวติดเลย นี่ดิพี่น้องเห็นอยู่เหลืองๆ นี่ดิ
แล้วก็สิจิ้มเอาหัวนี้ซั่นดอก
ส่วนมากมันอยู่เนาะ อ๋อ โอ้ ขนาดในกล้องยังเห็นนะ เหลืองๆ เลยอ่ะ เออ เป็นพวงเลย
ถือเป็นพวงดู
นี่นะ เอาดินออกก่อน นี่ดิ นี่เด้ เงามันแตกไปตั้งหลายอันได้ หนึ่ง สอง สาม นี่
บ่ได้ลึกเลยเนาะ
นี่ดิ นี่
บ่ได้ลึกเนาะ นั่งแบบจำเบะเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าย เราจะชนแล้ว ต้นเขาฮากไม้แบบ ว้าย นี่ดิ
ทับแล้ว
มันก็อยู่ตื้นแท้ อยู่ตื้นเกิน เอาเก่า
เอาเก่า เอาไปปาดไปล้างเอาดินออกซะเนาะ
สาวติ๊กจิ้มไปใต้อิฐ
ก้อนอิฐพระเจ้าเอามาถมทับไว้นี่ สาวติ๊กได้หลายหัวเลยได้บ่เคนได้มุมนี่
หัวใหญ่พร้อมดิ
นี่ ได้หลายเลยพี่น้องจ๋า ซับน้ำตะพึดตะพือ เนี่ย
นี่
ดิ
งามขนาดเลย อยู่ข้างล่างนี่หลาย
เนาะ
เอาปีที่แล้วไผก็ขุดบ่ได้
นี่มันมีก้อนอะไรนี่
คิดว่านะ ไผก็ขุดบ่ได้ มันก็ก่อยอยู่นี่ เกิดอยู่นี่
ขอตัวจิ้มก่อนบัดนี้ ขอตัวจิ้มหน่อยดู พอเว้าพันขาดคำ ใส่เลย
พักใหญ่เลยสาวติ๊ก
เออ บ่เห็นเนาะ
อ๋อ แบ่งหน่อยเดียวนึง แต่ว่า
เอามา
นี่
อันนี้ก็เอาเดี๋ยวเด้อ มันมา โอ้ สูนแฮงบ่ได้เด้อเพิ่นนี่เนาะ
บ่ได้ลึกใดเนาะ นี่หัวสวยๆ ฝั่งนี้สวย ฝั่งนี้แหว่ง
ติ๊กก็สิจิ้มไปมุมนี้แหละ
หลายเด้อนี่ พากันช่วยกันเรื่อยๆ นี่
เดี๋ยวสิค่อยเลาะๆ ไปหาบ่าวเคนด้ามเสียมให้ตีหัวกัน
ให้ได้ นี่ดิ ค่อยๆ เลาะ นี่ดิ
นี่เครือนี่ นี่
นี่
มันสิอยู่ตรงนี้
ตาม ตาม สาวติ๊กเจอสองหัว ติดกันเลย เครือเดียวหั่นแหละ
เครือเดียว ดิ อุ้ย คนละเครือ
คนละเครือ
ดิ บ่าวเคนแฮงว่าข้างในแฮงหลาย
เฮ้ย บ่าวเคน
นี่ หัวน้อยๆ แบบนี้มันสิงอกเด้ เฮาบ่ได้เอา เฮาถมไว้เนาะ
มันฮ้อน บ่าวเคนลองมาขุดข้างในลองเบิ่ง มาขุดข้างในพี่สติ๊ก ง่ายๆ นี่เด้ อ๋อ เป็นพวงอะ
บ่
หกหน่วยอะ นี่เด้ หน่วยเล็กหน่วยน้อยเขาก็ไม่ได้เอา แต่มันก็เกิดใหม่
หกหน่วยเลยติ
หกเลย มันเป็นเครือไปแบบนี้ได้สติ๊ก มัน
ที่ใด
มันลามไปในหน้าดินแบบนี้
อ๋อ
เห็นดิ เฮาก็ตามติ่งเห็นดิ เป็นพวงเป็นพวงไปเรื่อยๆ แบบนี้เห็นนะ
เออเนาะ
เห็นดิ เห็นดิ พวงเพิ่น สามสี่ตัวนี้ฮะ ทางนี้ยังไม่ได้ไป ขึ้นมาพี่ก่อน
เออ
นี่แล้วก็มานี่ นี่ น่าสิไปอีกอยู่
ดินแตกๆ แถวนี้ก็
ใช่ นี่นี่ แบบนี้ฮะ ไม่ได้ขุดลึกอะ โอเค นึกว่าสิลึก ซั่วลงไปบาดเล็ก
ซับ
ซับเลย นี่ดิ นี่ดิ หัวใหญ่หัวน้อย นี่ดิ ซับน้อยนึง
ขุดก่อน ขุดก่อน
หา หา
พี่น้องจ๋า บ่วายหนีจาก บ่หนีจาก นี่ แผ่นคอนกรีตเพิ่นเอามาถิ่มแผ่นนี่
วนอยู่นี่แหละ
อ้อมอยู่นี่แหละ มันหลาย
มันหลาย หัวใหญ่
ขุดมุดเข้าไป
ม่วนแฮะ
นี่คือบ่าวเคนกองไว้ ก่อนหน้าสติ๊กก็ขุดก็ได้ตั้งหลายนี่ สติ๊กก็อ้อมอยู่ฝั่งนี้นะ โอ้ หัวบักใหญ่เลย
หัวใหญ่งาม
นี่นี่บ่าวเคนฝั่งสติ๊กกับผู้ พี่น้องเบิ่งไหม
เป็นพวงอยู่
คดอยู่แบบนี้เลย นี่มันคดอยู่แบบนี้ไปบ่ได้ บ่าวเคน มันคดในสติ๊กดูดิ มาได้เนี่ย มายากหั้นแหล้วเนาะ ยังบ่ต่ำกว่าสี่ห้าหัวบ่าวเคนดิ มาเบิ่งนี่ นี่แหม่
โอ้ย
กล้องก็บ่โฟกัสซับเบอร์ เอ้า เสีย เอาบ่าวเคนลองดึงออกมาด้วยค่ะ มันคดอยู่แบบนี้
อุ๊ย ออกเยอะสติ๊ก
น่ะ
เด็ดก่อนเนาะ
เด็ดก่อน เด็ดก่อน แล้วค่อยตาม
ตัด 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 ตัดก่อน ตัดได้ไหม เอาเลย
บ่มีแฮงข้างซ้าย เอาอย่างหัวนึง
นี่นะ
อุ้ย มันอยู่แบบนี้เลยแหม
มันไปบ่ได้นี่เด้
เออ
<laughs> เป็นพวงแบบนี้ เด็ดอันนึงแหม
เอาไปกองไว้ เดี๋ยวสติ๊กสิตามเข้าไปทางนี้อีก
มุมบ่าวเคนมันใหญ่ๆ สติ๊กเนาะ ยังบ่หมดเด้นี่ เห็น
<laughs> พากันเจาะอยู่แผ่นนี้พี่น้อง เห็นไหม แผ่นปูนเห็นไหม
นี่ดิ เต็มเลย นี่ก็ได้
บ่ ตอนนี้ 9 โมงพี่น้องจ๋า มา 7 โมงกว่า 8 โมง 9 โมงขุดอยู่นี่ สิเต็มตะกร้าเลยมึงเนี่ย เห็นไหม น้อยแน่ใหญ่แน่เอาเบิด นี่เมื่อกี้สาวติ๊กก็ขุดฝั่งนี้ ถมไว้แล้วจ้ะ ขุดไปแบบเสียมบ่ถึงเลยก็เลยถมบัดนี้ มันจะมีหัวเล็กหัวน้อยที่เฮาบ่เอาค่ะ มันสิงอกใหม่ นี่ มันซอนเนาะ
ซอนมันดิ
เอาขุดขุดขุด
โอ้ พี่น้อง ได้หลายขนาด มีแต่หัวงาม
สาวติ๊กว่าเยอะที่สุดเท่าที่เคยขุดมา
เขาขุดมาได้แต่ละปีอะ มีปีที่เขามาก่อนเพื่อนเลย งาม
น้อยแน่ใหญ่แน่
โอ้ ใหญ่เลยผม
เกือบเต็มตา นี่ดิ ถืกเครือหัวใหญ่ก็ใหญ่ๆ ถือว่าใหญ่แล้วจ้ะส่ำนี้
แม่น
ถืกเครือหัวน้อยก็น้อย
ขุดอีกก็ได้อีก นี่ขุดไปได้หลายนี่ อ้อมต้นไม้ อ้อมหินนี่ นี่ดิ
หิวข้าวเช้าแล้วตอนนี้ค่ะ
ได้ตั้งหลาย
9 โมงกว่าเลยอยากเมือเลย กลับได้หลายแล้วจ้ะผู้เดียว โอ๊ย
จักหน่อยก็เขาเจ้าแล้วไฮ่แล้วนา เขาเจ้ามาขุดนี่
2 โลพู้นแหละบ่เคนเลย
โอ้ จักอยู่บ่อยู่ 2 โล ได้หลายคัก
นั่นแหละ
แต่ละปีแถวนี้ค่ะ พุ้นเบิดเนาะ
พุ้นเบิด
เฮาเลยมาแถวนี้
บ่าวเคน สาวติ๊กก็ขุดยังบ่หันปานใด ปีนี้สิไล่จากนี้เข้าไปในเลย นาข้างๆ ตรงที่เฮาพาพี่น้องมาขุดคู่ปีหั่นแหละ แม่น แต่เพิ่นยังบ่เกี่ยวข้าวปีนี้ ยังบ่เกี่ยวข้าว ข้าวกำลังเริ่มเหลือง
เดี๋ยวเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วให้คนมาหลาย
แม่น
แล้วไฮ่แล้วนาเพิ่นสิมาขุด เฮ็ดข้าวต้มขนม
เฮาต้องขุดขายนี่แหล้ว โลเท่าใดพี่น้องคอมเมนต์บอกสาวติ๊กแหน่ บ่เคยขาย แต่ว่าเคยเห็นเพิ่นขายหา 100 หาน้อยเดียว
น้อยเดียว มันเอายากนี่นะ บางเทื่อมัน โอ้
นี่ดิ
ขุดพางไปเพื่อได้ เพื่อสิได้
นี่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่แบบนี้เด้อ
เป็นพวงอยู่
หัวเก่าหัวใหม่
นี่นะ
จับตามพี่น้องอีกก่อน
ปานมันแก้ว มันเผา
เออ นี่ดิ
งามอีหลี
นี่ดิ <laughs> เป็นพวงอยู่
เป็นพวงอยู่
ไป เมือ บ่าวเคนหิวข้าว
หิวข้าวหิวน้ำแล้ว
หัวที่สาวติ๊กถืกสับกะลิติติ เดี๋ยวสาวติ๊กสิเอาไปบวด เดี๋ยวสิมาบอกรสชาติว่ามันหวานมันหรือยัง แต่เอาจริงๆ พี่น้องเห็นดินบอก มันแล้งแล้ว
มันแล้ง
บ้านสาวติ๊กฝนบ่ตกเป็นเดือนแล้ว มันแล้งแล้วจ้ะ
ตกนานแล้วนี่
ถ้ามันแล้งก็แสดงว่าหัวมันสิแซ่บ
แม่น
ถ้ามันยังมีฝนอยู่มันบ่แซ่บ
แต่ดินมันยังเปียกเหมือนมันยังมีน้ำอยู่เนาะ
แม่น
มันบ่แซ่บ
แต่ถ้าช้ากว่านี้ค่ะ แข็งโป๊กเลยนะ
แข็งโป๊กขุดยากกว่าเดิมอีก
เออ ต้องมาขุดช่วงนี้
แม่น
ไป ลาพี่น้องเมือแล้วจ้า
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า